เพื่อนๆ คั่วลาบหมูใส่ห่อข้าวจ้า คั่วลาบหมูใส่ห่อข้าว ลาบหมูคืนนี้จ้า แม่จ่งไว้ถ้าใส่ห่อข้าว โอเค พอละ สุกแล้ว สุกแล้วจ้า สุกแล้ว จ้ะ ห่อแบบง่ายๆ เด้อจ้ะ แม่บ่ได้ยาก ห่อข้าวกล่องเดียวไปทำงาน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพิ่มผงนัวจักหน่อยก่อน ใส่ผงนัว จะได้นัวๆ ค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ ใส่ไปด้วย คั่วลาบ เมื่อคืนกินลาบเลียด <laughs> นี่ค่ะ ห่อข้าวแม่ เอาแม่ตักใส่ให้เบิ่ง นี่ค่ะ ชื่อห่อแบบง่ายๆ ยายสุนันท์ นี่ค่ะ ห่อนๆ ข้าวสวยไปหนึ่งกล่อง แล้วก็มีผักด้วย นี่ค่ะ ของหวานแม่ นี่ค่ะ ที่จ่งไว้ให้พ่อ คนเฮาต้องทำมาหากินเนาะค่ะเพื่อนๆ ไป เราไปทำงานกันนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า